วันนี้จะมาแนะนำข้อปฏิบัติหลังจากที่เรา ตัดทำสาวพุทราหวานไต้หวันเสร็จนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ หลังจากที่ เราตัดทำสาวนะครับ ปีละครั้งหลังเก็บเกี่ยวก็คือช่วงมีนานะครับ มีนาต้นเมษาหรือว่าต้นมีนาก็ได้นะครับ คือแล้วแต่สวนเก็บเร็วเก็บช้านะครับ เราตัดเสร็จนะครับเขาก็จะแตกออกมานะครับ เยอะมากเลยนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบกว่ากิ่งนะครับ เราจะเอาไว้ทั้งสิบกิ่งไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เอ่อเดี๋ยวเราจะมาเลือกนะครับไว้หนึ่งถึงสองกิ่งนะครับ ต่อต้นนะครับ เอ่อเลือก ดูว่ากิ่งไหนสวยแล้วก็จะเอากิ่งนั้นไว้นะครับ กิ่งนี้สวยนะครับเพื่อนๆ เอากิ่งนี้ไว้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกนะครับสองกิ่งนะครับ ที่เหลือแล้วก็ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นแขนงเล็กเนี่ยเพื่อนๆต้องตัดออกนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยครับ ให้เขาไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะตัดแขนงข้างนี้ออกนะครับ นี่นะครับ ตัดแขนงข้างออก แขนงใหม่ที่มันแตกมาแล้วก็ตัดออกเรื่อยๆนะครับ นะมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ จนมาถึงประมาณเท่า ศีรษะเรานะครับ ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็มาตัดยอดแบบนี้นะครับ ให้กิ่งเขาออกซ้ายขวาแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับ ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับเพื่อนๆ อ่าพอเขาขึ้นมาค้างจะอยู่ระดับเมตรแปดสิบนะครับ แล้วแต่ที่นะครับ บางที่ก็สองเมตร แล้วแต่ แต่ละสวนไม่เท่ากันนะครับ ว่า เอาที่สะดวกเราทำงานง่ายนะครับ แขนเราเอื้อมเก็บถึงนะครับเนี่ย ก็ประมาณเมตรเจ็ดสิบจะตัดนะครับนี่เขาก็จะออกซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่เอาขึ้นค้างแล้วนะครับ นี่นะครับ ที่เราตัดยอดเสร็จแล้วเขาก็จะออก ซ้ายออกขวานะครับ เราก็เอามาพาดไว้กับไม้ไผ่ตัวนี้แล้วก็เอาเชือกมัดนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะสวยประมาณนี้นะครับ ต้นหนึ่งเอาไว้หนึ่งกิ่งถึงสองกิ่งนะครับต้นนี้เอาไว้สองกิ่ง ต้นนู้นเอาไว้หนึ่งกิ่งนะครับ ไม่ต้องเอาไว้เยอะมันจะรกนะครับ ถ้าเดี๋ยวเขาขึ้นข้างบนเดี๋ยวเขาก็กระจายออกเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูแลเรื่องหนอนนะครับแมลง ที่จะมากินใบเนี่ยครับพวกแมง ด้วงกุหลาบหรือว่าแมงกินูนอะไรเงี้ยนะครับ อ่าหนอนเขียวหนอนกินกินใบนะครับ อ่าบางบางตัวเนี่ยเจาะเข้าไปในลำต้นก็มีนะครับต้นอ่อนๆนะครับเป็นหนอนเราต้องหมั่นดูแลนะครับพ่นยาทุก สิบถึงสิบห้า วันนะครับเพื่อนๆ การดูแลพุทราหลัง ตัดทำสาวก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็สะสมอาหารไปเรื่อยๆให้ปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับจนกว่าเขาจะออกดอกอย่างหิมะขาวเนี่ยก็จะเริ่มไว้ลูกช่วง เดือนสิงหากันยาตุลาไม่เกินกลางตุลานะครับ ถ้าออกก่อนหน้านั้นเราก็เด็ดลูกทิ้งนะครับให้ออกช่วงสามเดือนนี้นะครับสิงหากันยาตุลาเนี่ยครับไม่เกินกลางตุลา มันก็จะไปแก่ช่วงหน้าหนาวพอดีก็จะอร่อยนะครับถ้าออกก่อนหน้านี้บางทีก็ชนฝนก็จืดนะครับเพื่อนๆก็เคล็ดลับการดูแลพุทราหลังตัดทำสาวจากสวนลุงล้านก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ